เล่าเรื่องคนอื่นมาก็เยอะแล้ว วันนี้ยุ้ยจะพาไปทำความรู้จักกับพี่ๆศูนย์นวัตกรรมคณะบริหารธุรกิจกันค่ะ ว่าแต่ละคนมีใครเป็นแรงบันดาลใจในชีวิต มีใครเป็นไอดอลหรือเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเรียน ความรัก หรือแม้แต่เรื่องการเงิน แล้วเขาเนี่ยนำแรงบันดาลใจเหล่านั้นเนี่ยมาปรับใช้กับตัวเองยังไง สุดท้ายค่ะคำถามที่น่าสนใจมากเลยก็คือ พี่ๆแต่ละคนวางเป้าหมายไว้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งมาเริ่มต้นด้วยคนแรกของเรากันเลยค่ะ พี่ถั่วค่ะ จากศูนย์นวัตกรรมคณะบริหารธุรกิจของเรานะคะ พี่ถั่วคะพี่ถั่วมีใครที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราบ้างคะ
ก็จะมีเป็นพี่โทนี่ค่ะแล้วก็พี่แก้วซึ่งแบบว่าสองคนเนี้ยจะเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาไลฟ์สไตล์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมีความรู้สึกว่าชื่นชอบสองคนนี้มากค่ะ
อื ม อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของประโยชน์ก็อาจจะเป็นในเรื่องของอ่าการเยียวยาจิตใจมากกว่าเพราะว่า
อืม
อ่าในการทำงานในการอะไรเงี้ยเราก็จะมีความเหนื่อยสะสมอะไรอย่างเงี้ย
อืมล้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าทุกครั้งที่เราดูคลิปวิดีโอของคู่เนี้ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เขาออกไปท่องเที่ยวเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูแบบเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบ มันมีความสุขนะ
อืม
ได้ไปท่องเที่ยวได้ไปเจอผู้คนอ่าไปแคมปิ้งไปกินแล้วก็แบบไปนอนในรถอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของการที่แบบว่าใช้ชีวิตของเขาที่แบบเราจะตามดูว่าเอ้ยเขามีบ้านมีสวนมีต้นไม้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอย่างพี่ถั่วเองก็จะมีความชื่นชอบต้นไม้ด้วยนอกจากท่องเที่ยวเออท่องเที่ยวขออภัยค่ะ
อืม อืม ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวอ่านอกจากท่องเที่ยวก็จะมีการปลูกต้นไม้ซึ่งแบบว่าพอเรายิ่งดูเขามากๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยการท่องเที่ยวเพื่อความสุขการปลูกต้นไม้การได้ทำในสิ่งที่เราชอบ
ท่องเที่ยวโอเค อืม อืม
มันก็เป็นความสุขรูปแบบหนึ่ง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยสองคนเนี้ยเขาเป็นแรงบันดาลใจของเรานะที่แบบว่าไปท่องเที่ยวไปนอนในรถการปลูกต้นไม้
อืม ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ใช่การใช้ชีวิตให้มีความสุขการ
อืม
happy และเต็มที่กับสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม ซึ่งการท่องเที่ยวกับการที่อยู่กับต้นไม้เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราได้ชาร์จพลัง
ใช
เนาะแบบว่าทำงานล้าๆมาใช่ไหมคะหรือว่าน้องๆบางคนอาจจะแบบเหนื่อยเรียนหรือว่าเครียดเรื่องเรียนเหนื่อยจากการฝึกงานทำงานมาอย่างเงี้ยเราก็แบบไปท่องเที่ยวเนาะหรือว่าอยู่กั่บต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะชาร์จพลังชาร์จให้เราเพื่อที่แบบกลับไปสู้ใหม่ได้เนาะ
่ อืม ใช อืม ใช่ ใช่ ธุรกิจที่เป็นแนวในเรื่องของการเกษตรมากกว่า เพราะว่าอ่ะอย่างที่บอกหนูว่าชอบการที่แบบว่าปลูกต้นไม้การดูแลต้นไม้อย่างเงี้ยเราก็มีความฝันว่าเราอยากจะทำธุรกิจที่ขายต้นไม้อ่ะอยากจะเป็นเจ้าใหญ่เลยที่แบบขายต้นไม้ปุ้ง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 
อืม เออต้องปุ้งปุ้งด้วยนะ
เออแล้วเราก็จะแบบ ใช่อยู่ในสวนตื่นเช้ามาให้อาหารปลาเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม
ก็อยากจะเป็นเกษตรกร
อ่า ไม่แน่นะคะในอนาคตเราอาจจะเห็นพี่ทัวร์เนี่ยมีเป็นเจ้าของธุรกิจที่แบบว่าเกษตรกรรายใหญ่ของประเทศเลยก็ได้เนาะโอเคค่ะแล้วเราก็มาพบกับพี่ศูนย์นวัตกรรมอีกหนึ่งคนของเรานะคะนั่นก็คือพี่โมนั่นเองค่ะพี่โมคะพี่โมมีใครที่เป็นไอดอลหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจนะคะก็อาจจะขอเป็นชื่อเก่าก่อนเนอะเป็นโบบาแฟมิลี่ค่ะแต่ถ้า
อืม อ่ามีใครรู้จักไหมคะโบบาแฟมิลี่
แต่ถ้าเป็นชื่อใหม่ก็เป็นใส่นัวแฟมิลี่ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเห็นคุณค่าในตัวเองเนาะ
อืม
ด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาอะเป็นไอดอลตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่ cast เกมสนุก
มีเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์ด้วยใช่ไหมคะพี่เอกของเรา
ใช่ค่ะ อย่าว่าแต่เสียงหัวเราะค่ะเสียงกรี๊ดก็เป็นเอกลักษณ์ค่ะ
เออเนาะ
ต้องยอมรับเลยค่ะว่า Family เนี้ยดราม่ามันเคยมีดราม่าแรงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเราก็แบบว่าตอนนั้นอะเราเคยเครียดกับมันเหมือนกันเพราะเรารู้สึกว่าเรารักเขาเนอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เอาลมไปใส่สักพักหนึ่งมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาก็ตีตัวเองออกมาว่าถ้าจุดเนี้ยมันไม่โอเคเขาก็แค่เดินออกมาแล้วก็อยู่ในจุดที่มันโอเคซึ่งเราก็อ่ะ
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออก็จริงถ้าเราไม่โอเคกับจุดจุดหนึ่งเราก็ควรจะหาจุดที่รู้สึกว่าเออมันเป็นตัวเราดีกว่าดีกว่าเราไปฝืนตัวที่จะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราเอง
เรียกง่ายๆว่าได้เห็นคุณค่าตัวเองใช่ไหมคะถ้าเราไปอยู่ในจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราหรือมันทำให้เรารู้สึกแย่เราก็แค่ดึงตัวเองออกมาแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ทำให้เราเนี่ยมีคุณค่าเนาะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช
ใช่ไหม่
อ่าในอนาคตเนาะอยากเราทุกคนมีความฝันว่าอยากจะเป็นนายตัวเองกันหมดแหละพี่ก็คิดพี่ก็เชื่อว่าอย่างนั้นเนาะสำหรับพี่ก็แบบอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆอย่างเช่นการซื้อแฟรนไชส์ชานมไข่มุกสักยี่ห้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาขายอย่าลืมนะคะแวะมาอุดหนุนกันได้นะมันอาจจะเป็นอนาคตที่ไม่ใกล้อาจจะเป็นอนาคตไกลๆเราก็มาทำความรู้จักกันเนาะณตอนนี้หนูจำหน้าพี่ไว้สโลแกนคือกลมค่ะกลมนะคะหน้ากลมๆตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
อืม อืม อ่า โอเคค่ะเป้าหมายของเราจริงๆไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเป้าหมายที่เราจะต้องเดินไปให้ถึง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นพี่โมเนี่ยเอ่อชงชานมไข่มุกให้กับน้องๆกินก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็มาพบกับพี่คนถัดไปของศูนย์นวัตกรรมของเรานะคะ นั่นก็คือพี่เบิร์ดนั่นเองค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
พี่เบิร์ดคะ พี่เบิร์ดมีใครที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองบ้างคะ
ครับ อ๋อในส่วนตัวของของผมเองอะชอบก็คือจะเป็นตัวเองเสียมากกว่าที่เป็นแรงบันดาลใจื
อ ม
ครับใช่ครับเพราะว่าคือคือเรียกว่าจากประสบการณ์ชีวิตครับก็เราเคยแบบป่วยนะครับนะป่วยแบบจนแบบว่าค่อนข้างอาการค่อนข้างหนักอย่างเนี้ยครับใช่ใช่ครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรครับยังมีอีกหลายอย่างที่เราอะยังไม่เคยทำ
อืม หนักเลยใช่ไหมคะ อืม
ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดอาการป่วยมันมันดีขึ้นอย่างเนี้ยครับก็อยากจะลองทำอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยทำดูนะครับก็เลยเริ่มมาเอ่อออกกำลังกายนะครับดูแลตัวเองใช่ใช่ครับ
ดูแลตัวเองมากขึ้น
อืมครับก็เอ่อโดยปกติเขาที่ว่าเวลาผมไปวิ่งเนาะ
อืม
ก็มีวิ่งตามงานต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนั้นหรือภาคนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เคยคิดเป็น challenge ของตัวเองเอาไว้ครับว่าเฮ้ยเราอยากจะลองวิ่งให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดดู
โอ
นะครับให้ครบแบบทั่วประเทศไทยเลยนะครับใช่ว่าแบบเฮ้ยแต่ละจังหวัดอะครับเขามีอะไรจุดเด่นเป็นยังไงวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงบ้างเหมือนกับเราได้เที่ยวไปในตัวด้วยนั่นเองครับ
้ อืม โอ้ยอันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยเลยนะคะ
อาครับ
นี่คือบางจังหวัดก็อาจจะมีซ้ำบ้างเนาะ เกินกี่ครั้งได้คะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ โอ้โฮบางบางจังหวัดก็แบบว่าที่ไปซ้ำส่วนใหญ่ก็คือต้องการไปที่แบบทำลายสถิติของตัวเองที่แบบเฮ้ยปีที่แล้วเราทำได้เท่านี้นะพอไปอีกปีหนึ่งเราก็ต้องไปแบบทำเวลาได้ดีกว่าอย่างเนี้ยครับใช่
โอ้ เป็นการ challenge ตัวเองไปด้วยในอนาแบบในตัวเนาะว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันทำได้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วฉันต้องทำได้มากกว่านี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะว่า
ครับใช่
ได้รู้ว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน แล้วเราทำได้มากแค่ไหนเต็มที่ที่สุดได้แค่ไหน
อืม อาครับใช่
เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆเลยนะคะที่แบบมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์แรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะคะ
โอเคครับ โอเคครับโอเคครับ
ถ้าถามว่ายุ้ยมีใครเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง หรือว่ามีใครเป็นต้นแบบในชีวิตตอนนี้ ยุ้ยขอบอกว่าเป็นคุณอูนเจ้าของแบรนด์ Diamond Gain ค่ะ ซึ่งเขาเป็นต้นแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน หรือความคิดในแง่บวกของเขาต่างๆนะคะ การทำงานเนี่ยเขาจะคิดสินค้าออกมาเนี่ยได้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลย และเขาจะเข้าใจในตัวลูกค้ามากว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไร เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องการในสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ต้องการในสิ่งที่ดีที่สุดเช่นกันค่ะ วันหนึ่งถ้ายุ้ยได้ทำธุรกิจยุ้ยก็คงเอาความคิดของเขาเนี่ยแหละค่ะ เป็นต้นแบบในการพัฒนาธุรกิจตัวเอง แล้วสำหรับ อี พี นี้น้องๆหรือว่าหลายคนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยมีใครเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองบ้าง เขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กันมากเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ย แล้วน้องๆล่ะคะ มีใครเป็นไอดอล มีใครเป็นแรงบันดาลใจในชีวิต แล้วได้ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองไว้แล้วหรือยัง ก็อย่าลืมวางเป้าหมายในชีวิตของตัวเองด้วยนะ ว่าอยากจะเป็นอะไร อยากจะไปยืนอยู่จุดไหน หรือว่าอยากจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆเนี่ยพัฒนาตัวเองไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย